ตอนที่ 83 เรื่องที่ 5 พระมหากัจจายนะ ในอรหันต์วรรคที่ 7 วรรคนี้มี 10 เรื่องว่าไว้ดังนี้ พระมหากัจจายนะ ว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ใน ปุปผาราม ทรงปรารภ พระมหากัจจายนะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ยัสสินทริยานิสมถังคตานิ อัสสายะถา สาร ถินาสุทันตาปะหีนะมานัสสะ อนาสวัสสะเทวาปิ ตัสสะปิยะหันติตาทิโน ดังนี้ อินทรีย์ทั้งหลายของภิกษุใด ถึงความสงบแล้วเหมือนม้า อันนายสารถีฝึกดีแล้วฉะนั้นแม้เทพเจ้า ย่อมกระยิมต่อภิกษุนั้น ผู้มีมานะ อันละแล้วผู้หาอาสวะมิได้ คงที่ดังนี้ พระเถระยกย่องการฟังธรรม ว่าไว้ดังนี้ความพิสดารว่าในสมัยหนึ่ง พระศาสดาอันพระสาวกหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้ว ประทับนั่งณภายใต้ปราสาทของ มิคาลมารดา ในวันมหาปวารณา ในวันนั้น พระมหากัจจายนะเถระอยู่ในอวันตีชนบทท่านนั้นมาแล้วแม้แต่ที่ไกลย่อมยกย่องการฟังธรรมนั้นเทียวเพราะฉะนั้นพระเถระผู้ใหญ่ทั้งหลายจึงนั่งเว้นอาสนะไว้เพื่อ พระมหากัจจายนะเถระ ท้าวสักกะเทวราชเสด็จมาจากเทวโลกทั้งสองพร้อมด้วยบริษัท ทรงทูลบูชาพระศาสดาด้วยของหอมและระเบียบดอกไม้ อันเป็นทิพย์เป็นต้นแล้ว ประทับยืนอยู่ มิได้เห็นพระมหากัจจายนะเถระ จึงทรงรำพึงว่า เพราะเหตุอะไรหนอ พระผู้เป็นเจ้า ของเราจึงไม่ปรากฏ ก็ถ้าพระผู้เป็นเจ้าพึงมา การมาของท่านนั้นเป็นการดีแล พระเถระมาแล้ว ในขณะนั้นนั่นเอง แสดงตนซึ่งที่นั่งแล้วบนอาสนะของตนนั้นนั่นแล ท้าวสักกะทอดพระเนตรเห็นพระเถระแล้ว ทรงจับข้อเท้าทั้งสองอย่างมั่นแล้ว ตรัสว่าพระผู้เป็นเจ้าของเรามาแล้วหนอ พระผู้เป็นเจ้าของเรามาแล้วหนอ เราหวังการมาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่เทียว ดังนี้แล้วก็ทรงแวดล้อมทั้งสองพระเถระด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง บูชาด้วยของหอม และระเบียบดอกไม้เป็นต้นไหว้แล้ว ได้ทำประทับยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ดังนี้ เทพยดา รักใคร่ภิกษุผู้สำรวมอินทรีย์ว่าไว้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายโพลธนาว่าท้าวสักกะทรงเห็นแก่หน้า จึงทำสักการะ ไม่ทรงทำสักการะเห็นปานนี้แก่พระสาวกผู้ใหญ่ที่เหลือ เห็นพระมหากัจจายนะเถระแล้ว จับข้อเท้าทั้งสองโดยเร็ว ตรัสว่าพระผู้เป็นเจ้าของเรา มาดีหนอ พระผู้เป็นเจ้าของเรา มาดีหนอ เราหวังการมาของพระผู้เป็นเจ้าอยู่เทียว ดังนี้แล้ว ทรงนวดเท้าทั้งสองด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง บูชาแล้ว ไหว้แล้ว ประทับยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของภิกษุทั้งหลายนั้นแล้ว ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีทวารอันตนคุ้มครองแล้ว ด้วยอินทรีย์ทั้งหลาย เช่นกับด้วยพระมหากัจจายนะผู้บุตรของเรา ย่อมเป็นที่รักของเหล่าเทพเจ้านั้นเทียว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ยัสสินทริยานิ สมถังคตานิ อัสสายะถาสาร ถินา สุทันตา ปะหีนะมานัสสะ อนาสวัสสะเทวาปิ ตัสสะปิยหันติ ตาทิโน ดังนี้ อินทรีย์ทั้งหลายของภิกษุใด ถึงความสงบแล้ว เหมือนม้า อันนายสารถีฝึกดีแล้วฉะนั้น แม้เทพเจ้า ย่อมกระยิมต่อภิกษุนั้น ผู้มีมานะ อันละแล้ว ผู้หาอาสวะมิได้ คงที่ ดังนี้ คำว่าอินทรีย์ห้ามีศรัทธาความเชื่อ วิริยะความเพียร สติความ ระลึกได้ สมาธิความตั้งมั่น ปัญญาความรอบรู้ เป็นอินทรีย์เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติของเรา ในการเจริญกำลังแห่งอินทรีย์ให้แก่กล้า ให้เป็นพลังในห้าอย่างนี้ สติยิ่งมีมากเท่าไรก็ยิ่งดี อย่างอื่นนั้นให้เสมอกัน ศรัทธามากเกินไป ถ้าขาดปัญญาก็ไม่ดี สมาธิก็พอให้สมดุลกัน ถ้าปัญญามากไป มักจะคิดมากทำให้ขาดสมาธิ ถ้าสมาธิพอดี ปัญญาพอดี ความภาคเพียรสม่ำเสมอพอดี การปฏิบัติจะไหลลื่น ถ้าอินทรีย์ทั้งห้าแก่กล้าสมบูรณ์ จะส่งเสริมการปฏิบัติให้ดำเนินไปได้สะดวก เราต้องดูตัวเอง เรามีศรัทธาขนาดไหน เรามีความเพียรมากหรือน้อย สติเกิดขึ้นมากขนาดไหน สมาธิมีความเข้มข้นมากหรือไม่ ปัญญาความเข้าใจในสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันตามความเป็นจริงได้ขนาดไหน ให้ดูตัวเอง ท่านบอกว่าวิญญูชนรู้ได้เฉพาะตน รู้อยู่ในตัวเราเอง อันไหนมีมากมีน้อย เสมอกันหรือไม่เสมอกัน อันไหนบกพร่องไป อารมณ์ของสมาธิคือมีความสุขอิ่มสบาย ไม่เครียดเบาสบาย เราก็ดูของใครของมัน วันนี้มีความสุขไหม สบายไหม ลื่นไหลไหม มีความรู้สึกอัดอั้นตันใจไหมหายใจอิ่มไหมหายใจคล่องหรือเปล่าถ้านั่งก็เป็นสมาธิถ้ายืนก็เป็นสมาธิแสดงว่าเรามีอินทรีย์ต่างๆที่เหมาะสมเกื้อกูลซึ่งกันและกันอันนี้คือการปฏิบัติดังนี้อินทรีย์แปลว่าสิ่ง ที่เป็นใหญ่เฉพาะตัวที่อยู่กับเราหรืออายตนะภายในมีตา หูจมูกลิ้นกายและใจคู่กันกับอายตนะภายนอกหรือสิ่งที่เรียกว่าภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านี้เป็นใหญ่เฉพาะแต่ละเรื่องละเรื่องของตัวเองตาเป็นใหญ่ในการมองเห็นหูเป็นใหญ่ในการฟังจมูกเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นเป็นใหญ่ในการริมรสรู้รสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มกายเป็นใหญ่ในการรับรู้ว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งมโนคือใจเป็นใหญ่ในความรู้สึกนึกคิดเวลากระทบธรรมารมณ์รวม6อย่างเรียกว่าอินทรีย์6เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราอาสวะ4ประการอาสวะคือสภาวะอันหมักดองอยู่ในสันดานสิ่งที่มอมเมาพื้นจิตคือกิเลสที่ไหลซึมซ่านไปย้อมใจให้ประสบอารมณ์ต่างๆจัดว่าเป็นกิเลสอย่างละเอียดปกติจะไม่แสดงตัวออกมาต่อเมื่อประสบกับอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจจึงจะแสดงตัวออกมาท่านจำแนกไว้3ประการบ้าง4ประการบ้างในที่นี้จะกล่าวถึงอาสวะ4อย่างคือข้อ1กามาสวะกามาสวะอาสวะคือกามได้แก่กิเลสคือความใคร่ความปรารถนาที่นอนเนื่องอยู่ในสันดานไม่แสดงตัวต่อเมื่อประสบกับอารมณ์คือกามคุณห้าอันได้แก่รูปได้แก่เสียงได้แก่กลิ่นได้แก่รสได้แก่โผฏฐัพพะการกระทบถูกต้องที่น่าใคร่น่าพอใจเรียกว่ากามาสวะตัวนี้ก็แสดงตัวออกมาไหลซึมไปย้อมใจให้เกิดความใคร่เกิดความพอใจเกิดความยินดีมาครอง นี้เรียกว่ากามาสวะดังนี้ ข้อ2ภวาสวะ ภวาสวะอาสวะคือภพได้แก่กิเลสคือความอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากมีอยากเป็นในฐานะหรือภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นอยากเป็นดาราอยากเป็นนักร้องอยากเป็นเศรษฐีอยากเป็นคนมีเงินทองอยากมีรถหรูและอื่นๆเป็นต้นเรียกว่าภวาสวะดังนี้ข้อ3ทิฏฐาสวะทิฏฐสวะอาสวะคือทิฏฐิได้แก่กิเลสคือความเห็น คือความเห็นที่ผิดจากทำนองของธรรมเช่นสัสสตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยงอุเฉททิฏฐิความเห็นว่าขาดสูญอกิริยทิฏฐิความเห็นว่าไม่เป็นอันธรรมอเหตุกทิฏฐิความเห็นว่าหาเหตุมิได้นัตถิกทิฏฐิความเห็นว่าไม่มีเป็นต้นหรือความเห็นหลายอย่างที่ขัดต่อสัมมาทิฏฐิจัดเป็นมิจฉาสวะทั้งหมดดังนี้ เรียกว่าทิฏฐาสวะดังนี้ ข้อ4อวิชชาสวะ อวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชาได้แก่กิเลสคือความไม่รู้สภาวะต่างๆตามความเป็นจริง หรือรู้แบบผิดๆเข้าใจแบบผิดๆเช่นความเข้าใจว่าสรรพสิ่งเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มีตัวมีตนอยู่จริง แล้วเกิดความหลงผิดหลงยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนั้นเหล่านั้นเป็นของมีตัวมีตนจริงดังนี้ความหลงนั้นหลงเรียกว่าหลงไปตามโลกเรียกว่าโลกธรรมแปดโลกธรรมหรือความเป็นไปตามคติธรรมดาซึ่งหมุนเวียนมาหาสัตว์โลก และสัตว์โลกหมุนเวียนไปตามธรรมที่ว่านี้ด้วยจึงเรียกว่าโลกธรรมมีอยู่8ประการด้วยกันแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนละ4ประการดังนี้ ส่วนที่เป็นอิทธารมณ์คือ เป็นสิ่งที่คนอยากได้อยากมีอยากเป็นและพยายามแสวงหา ให้เป็นของตนมี4ประการคือลาภได้แก่ การได้มาซึ่งสิ่งที่ตนปรารถนายศได้แก่ตำแหน่งศักดินาต่างๆประสังสาได้แก่การได้รับการยกย่องและสรรเสริญ สุขได้แก่ความสบายกายความสบายใจส่วนที่เป็นออิทธารมณ์ คือเป็นสิ่งที่คนทั้งหลายไม่ปรารถนาไม่ต้องการ ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่อยากให้ตั้งอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มี คือไม่อยากได้ไม่อยากเป็นไม่อยากมีมีอยู่สี่ประการคืออลาภะได้แก่การสูญลาภเสียสิ่งที่ได้มาอภยะได้แก่การถูกถอดยศลดตำแหน่งนินทาได้แก่การถูกตำหนิติเตียน ทุกข์ ได้แก่ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ธรรมทั้ง8ประการนี้จะเกิดขึ้นแก่ทุกคนทุก ที่ มีปุถุที่เป็นปุถุชนและอริยชน เพียงแต่ว่าคนสองกลุ่มมีข้อแตกต่างกันเฉพาะเพศภาวะและคุณธรรมดังนี้ปุถุชนคนหนาด้วยกิเลสจะไล่ล่าแสวงหาส่วนที่เป็นอิทธารมณ์คืออารมณ์ที่น่าชอบใจด้วยการจูงใจหรือผลักดันด้วยอำนาจแห่งโลภะความยินดีในโลภะและโมหะความลุ่มหลงดังนั้น การแสวงหาของบุคคลบางคนบางเวลาไม่คำนึงถึงถูกและผิด ตามทำนองของธรรมก่อความทุกข์ความเดือดร้อนให้คนอื่นเพียงขอให้ตนเองได้มา ในสิ่งที่ตนเองอยากได้ อยากมีอยากเป็นก็พอส่วนอริยชนคือคนที่อยู่เหนือกิเลสและสามารถควบคุมจิตใจตนเองไม่ให้ตก ไปเป็นทาสของความอยากได้อยากมีอยากเป็นจะแสวงหาตามคลองครองธรรมแห่งศีลธรรมจึงไม่ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นข้อแตกต่างอีกประการหนึ่งชุมชนเมื่อประสบโลกธรรมในส่วนที่เป็นออิทธารมณ์ คืออารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจก็ ไม่หวั่นไหว ไม่บั่นทอนจิตใจตนเองเนื่องจากยอมรับสภาวะความเปลี่ยนแปลงจากลาภเสื่อมลาภจากสรรเสริญ เป็นนินทาและอื่นๆอย่างนี้เป็นต้นส่วนอริยชนผู้รู้ ผู้เข้าใจ ในสภาวะต่างๆเข้าใจความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวตามความเป็นจริงสามารถปล่อยวางไม่ยึดติดในความมีความเป็นดังนั้นโลกธรรมส่วนที่เป็นออิทธารมณ์จึงไม่ทำให้มีผลกระทบ เช่นเดียวกับ ที่เกิดขึ้นแก่ปุถุชนดังนี้ มานะคือความสำคัญตนว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มีทั้งหมด9ประการดังนี้ ข้อ1เป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญว่าเลิศกว่าเขา ข้อ2เป็นผู้เลิศกว่าเขาสำคัญว่าเสมอเขา ข้อ3เป็นผู้เลิศกว่าเขา สำคัญว่าเลวกว่าเขา นี้คือความสำคัญผิดข้อที่ว่าเลิศกว่าเขา ต่อไปข้อ4เป็นผู้เสมอเขาสำคัญว่าเลิศกว่าเขา ข้อ5เป็นผู้เสมอเขาแต่สำคัญตนว่าเสมอเขาคือเสมอกัน ข้อ6เป็นผู้เสมอเขาแต่สำคัญว่าเลวกว่าเขา ดังนี้ นี้คือข้อที่ผู้เสมอเขา ต่อไปเป็นข้อ7ผู้เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตนว่าเลิศกว่าเขา ข้อ8เป็นผู้เลวกว่าเขา สำคัญตนว่าเสมอเขา ข้อ9เป็นผู้เลวกว่าเขาสำคัญตนว่าเลวกว่าเขา ในมานะทั้ง9ประการนี้มีทั้งที่เข้าใจหรือสำคัญตัวเองถูกต้อง และเข้าใจตน อื่นถูกต้อง และเข้าใจตนเองไม่ถูกต้อง และเข้าใจคนอื่นหรือประเมินคนอื่นไม่ถูกต้อง คือถูกต้องและไม่ถูกต้องนั่นเอง เนื้อความแห่งพระคาถานั้น อินทรีย์หกของภิกษุใดถึงความสงบ คือความเป็นอินทรีย์อันตนทรมานแล้ว ได้แก่ความเป็นอินทรีย์หมดพยศร้าย เหมือนม้าอันนายสารถีผู้ฉลาดฝึกดีแล้ว ฉะนั้นต่อภิกษุนั้นชื่อว่ามีมานะอันละแล้ว เพราะละมานะมี9อย่าง ดำรงอยู่ ผู้ชื่อว่า หาอาสวะมิได้ เพราะไม่มีอาสวะสี่บทว่าตาทิโน คือทั้งเหล่าเทพเจ้า ทั้งเหล่ามนุษย์ย่อมกระยิม คือย่อมปรารถนาการเห็น และการมาของภิกษุผู้เห็นปานนั้น ผู้ดำรงอยู่ในภาวะแห่งผู้คงที่ ในเวลาจบพระธรรมเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น จบเรื่องพระมหากัจจายนะเถระเพียงเท่านี้